สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ในช่วงเดือน อ่า ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ว่าความรักของชาวมิถุนนะคะ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรตามหน้าไพ่แม่หมอชุดนี้นะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงหรือไม่ตรงอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว หรือดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ เราไปดูไพ่กันเลยนะคะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสามชุดเช่นเดิมนะคะ เหมือนเดิม ชาวราศีมิถุนมีไพ่สองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า หกถ้วยหนึ่งเหรียญ ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะนะคะ ชาวราศีมิถุนอาจจะได้พบความรัก พบคนจริงใจนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พบคนจริงใจ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาด้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ช่างสวยเหลือเกินนะคะ ในความรู้สึกตอนนี้ อืม อืม นะคะ ก็ไพ่จัสติกเข้ามาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่ว่าทำไมถึงมีถ้วยนะคะ ด้านบนเป็นถ้วย อ่า หกนะคะ ไพ่ เอ่อ ถ้วยแปดถ้วย ถ้วยแปดถ้วย ความรู้สึกของชาวราศีมิถุนบางท่านนะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ อ่า ทำไมถึงเคย อาจจะเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ หรือว่าได้พบคนอยู่ไกล นะคะ ได้พบคนอยู่ไกลชาวราศีมิถุนบางท่านอาจได้เจอความรัก ครั้งใหม่ ที่มีความรู้สึกเราชอบเขา เขาชอบเรา เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ โอกาสกำลังมาถึง แต่ค่อยเป็นค่อยไป เราอาจจะต้อง เขาอาจจะอยู่แสนไกลอยากไปหาเขาเนาะ บางท่านอาจจะเป็นชาวต่างประเทศเลย หรือต่างชาติเลยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของ Justice อยู่ในช่วงของการตัดสินใจ นะคะ ในช่วงของการตัดสินใจ ไพ่แนะนำเป็นไพ่ราชาดาบนะคะ ไพ่ราชาดาบ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ คุณกำลังอยู่นิ่งๆ กำลังคิดวางแผน กำลังคิดว่า นะคะ กำลังจะ ทำอย่างไร ที่เราจะสามารถได้พบกันเนาะ บางทีก็อยู่แสนไกลมากเลย เป็นไพ่เดทนะคะ ต่างชาติ ต่างภาษาเนาะ ต่างศาสนาได้ด้วยนะคะ บางทีก็อาจจะอยู่ที่แสนไกล ทำให้เรากำลังตัดสินใจและมุ่งมั่น นะคะ มุ่งมั่นที่จะ อยากคบหากับเขาก็ได้นะ อาจจะเจอ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง นะคะ เดินทางที่แสนไกล แต่ว่าได้พบคนรัก หรือบางท่านอาจกำลังจะ ไปหาคนรักเลยนะคะ ในเดือนนี้ นะคะ บางชาวราศีมิถุนอาจจะต้องเดินทางไปหาคนรักเลย แต่ก็ต้องค่อนข้างอยู่ไกลพอสมควรนะคะ คนรอบข้างของคุณเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคิดอย่างไร ราชินีเหรียญ นะคะ อัศวินดาบ สามไม้เท้า ก็อยู่ในช่วงของนิ่งๆ ความรู้สึกของเขาก็เหมือนกับคุยกับคุณอยู่ เขาก็อยากจะมาหาคุณเหมือนกันนะคะ เป็นอัศวินดาบ เขาก็อยากกลับมาหาคุณเหมือนกัน อยากจะวิ่งมาหา อยากเข้ามาหาคุณ คือต่างคนต่างอาจจะอยู่ที่แสนไกลเนาะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ใน ในช่วง เดือนนี้ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ ก็ถ้าบางคู่นะ อยู่ห่างไกลกันก็คิดถึงอยากมาหากันเหลือเกินนะคะ เป็นช่วงที่แบบ อืม ก็มาไม่ได้ด้วยเนาะ เป็นช่วงของนะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่สามารถที่จะมาพบกันได้ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทำให้อยากคุณยังคิดถึงกันและกันเนาะนะคะ ถ้า ถ้าชาวราศีมิถุนถามว่าช่วงนี้คนรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกัน ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำเป็น สี่ไม้เท้า ราชินีถ้วย เจ็ดดาบ ห้าถ้วย อืมนะคะ อัศวินไม้เท้า ความรักนะคะ ก็ต้องรอเวลาสักหน่อยนะคะ ที่เราจะปลีกมาหากันและกันนะ น่าจะเกี่ยวกับความคิดถึงมากกว่าสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ คิดถึงมากกว่า แล้วก็อยากจะมาหา อยากจะเคลื่อนที่เป็นอัศวินไม้เท้าเนาะ แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะ มีเจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย คือสถานการณ์ยังหยุดนิ่งอยู่ นะคะ ยังช่วงนี้ ถ้าถามถึงคนรักก็มีเกณฑ์ว่าต่างคนต่างคิดถึงกัน นะคะ อยากจะมาหา แต่ว่ามันเป็นช่วงที่มันยังทำอะไรไม่ได้ อยู่ในที่นิ่งๆก่อนนะคะ ถ้าเรื่องความรักบางคู่อาจจะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมนะคะ ถ้าชาวราศีมิถุนถามว่าความสัมพันธ์ที่คุยกันอยู่เป็นแฟนตอนนี้แหละ สถานการณ์เป็นอย่างไรก็กำลัง ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ยังไม่เร่งรีบ ยังไม่ สถานการณ์ยังไม่พัฒนาเร็วนัก แต่ว่าคุยกันรักกันได้ปกติดูแลเอาใจใส่กันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่บางทีเจอปัญหานะคะ ก็ค่อยๆแก้ ค่อยๆคิดตัดสินใจ บางทีอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะ สำหรับบางคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเจอปัญหานะคะ เข้ามารบกวนเนี่ย ก็เป็นอุปสรรคนะคะ ก็ใจเย็นๆ ไตร่ตรองให้ดีนะคะ สิ่งดีๆยังมีอยู่ในนั้น เพียงแต่บางทีเราอาจจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ มันจะทำให้ผลนั้นออกมาแย่นะคะ หรือว่าเสียไปเลย มันจะเอาคืนมาไม่ได้นะคะ สำหรับบางคู่ที่กำลังคบหาคุยกัน เอ่อ ที่กำลังอยู่ด้วยกัน หรือว่ากำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องประคับประคองดูแล แล้วก็อย่าเพิ่งเร่งรีบตัดสินใจใดๆออกไปนะคะ มันยังมีความรักความดีๆ สิ่งดีๆ ความจริงใจยังมีให้กันอยู่นะคะ สำหรับชุดแรกชาวราศีมิถุนนะคะ ต่อไปแม่หมอจะพูดถึง ต่อนะคะ ต่อไปชุดที่สอง พูดถึงชาวราศีมิถุนคนโสดบ้าง ชาวราศีมิถุนคนโสด นะคะ ชาวราศีมิถุนคนโสดนะคะ เอ่อ เรื่องราวความรักนะคะ บางท่าน ความรักครั้งเก่านะคะ อาจจะผ่านความรักมาแล้วนะคะ ที่ทำให้เราเสียใจ เป็นไพ่สิบดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ครอบครัว ไพ่ความสุขที่เราเคยมี อาจจะทำให้เราแบบ เอ่อ ล้มเลิกฉับพลัน หรือเลิกรากันเร็วนะคะ ไพ่ก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่นิ่งๆนะคะ เป็นไพ่เดทก็เหมือนกับว่าโดดเดี่ยวอยู่นะ ก็รู้สึกบางทีก็เหงาอยู่เหมือนกันนะ บางท่านอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องพรากกันนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักครั้งใหม่ เป็นเด็กถือเหรียญและก็เป็นสามไม้เท้ากำลังคุยอยู่ มีคนแอบคุยกับคุณอยู่นะคะ สำหรับคนโสดอาจจะมีคนแอบคุยกับคุณหรือคุณกำลังมีคนเข้ามานะคะ คุณไม่ใช่แอบคุยนะ เหมือนกับว่าเขาเข้ามาคุยกับคุณอยู่ แต่เขาแบบเหมือนไม่นิ่งๆอ่ะ สถานการณ์เหมือนกำลังคบๆดูๆกันอยู่ จับเหรียญขึ้นมานะคะ หนึ่งเหรียญก็ค่อยเป็นค่อยไป กำลังประคับประคองอยู่ ยังเหมือนกับ อ่า แรกแย้มเนาะ กำลังได้พบความคนที่ถูกใจ แต่ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ กำลังคบคุยดูกันไปก่อนนะคะ อันนี้คือความรักของชาวราศีมิถุน คุณมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจ แต่อาจจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า เหมือนเริ่มสานความสัมพันธ์นะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำมีเก้า เหรียญ ราชินีดาบ ราชินีเหรียญมาหมดเลยนะคะ ไพ่แนะนำ อ่า สำหรับคนโสดนะ นะคะ เป็นไพ่บุคคลหมดเลยเนาะ ไพ่แนะนำบอกว่าเป็นช่วงของการตัดสินใจของชาวราศีมิถุนคนโสด เป็นช่วงของการกำลังดูคบหา อาจจะมีคนเข้ามา ควรที่จะเปิดใจหลายๆนะคะ ควรที่จะเปิดใจหลายๆ เอ่อ เปิดใจให้กับโอกาสที่คนอื่นเขาหยิบยื่นมาให้เรา นะเหมือนกับอย่าเราอย่าไปพึ่งรีบเร่งรีบอะไรเพราะสามไม้เท้าก็คือว่าคุณควรจะเปิดใจหรือว่าคบหาคุยกันก่อนถ้าเขาโสดเราโสดใช่ไหมคะเราก็กำลังดูกันไปก่อนเนี่ยไพ่แนะนำนะคะเหมือนใจเย็นๆเหมือนจะมีคนเข้ามาหาเราให้เลือกนะสำหรับคนโสดนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถูกใจมีเกณฑ์ที่กำลังคบดูดูกันไปแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช่ตรงเพงไหมแต่ก็ต้องใช้เวลาว่าคนไหนกันแน่เพราะว่าเราเคยผิดหวังมาแล้วเราเคยผิดพลาดมาแล้วเราก็ไม่อยากที่จะหวนกลับไปอย่างนั้นอีกเราเคยเสียใจมาแล้วดังนั้นเราต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะคัดสรรให้ดีที่สุดสำหรับความรักครั้งนี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะ ต่อไปนะคะเพราะว่าอย่างไรแล้วความจริงใจเราต้องได้เจอแน่นอนนะนะมีไพ่สองถ้วยเข้ามานะคะคือความจริงใจต้องการความรักที่จริงใจดังนั้นคุณต้องใช้เวลาในการคัดสรรให้ดีที่สุดสำหรับคนโสดนะคะตามหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นตรงนี้เนาะ ต่อไปชุดที่สามเลยนะคะชุดที่สามสำหรับคนที่กำลังคบคุยกันอยู่ กำลังคบหาคุยกันอยู่นะคะ คนที่กำลังคบคุยกันอยู่แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสองชุด ชุดชาวราศีมิถุนกับชุดคนที่กำลังคบคุยอยู่นะคะสถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือสถานะอาจจะเป็นเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน นะคะกำลังดูดูกันอยู่ศึกษาใจคุยกันทุกวันแต่จะให้ชัดเจนไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ ยังไม่ตกลงปรงใจในเรื่องของการคบหากันในรูปแบบแฟนนะคะสถานะความรู้สึกของคุณสองคนเป็นอย่างไรนะสำหรับสถานะนี้นะคะไพ่ของเขามีราชินี ราชินีถ้วยนะคะแล้วก็ราชาเหรียญ อัศวินไม้เท้า ราชา Emperor นะ Emperor นะคะ เหมือนชาวราศีมิถุนนะคะ เราอาจจะมี ความอิสระ เป็นตัวเองสูงนะคะ เป็นตัวเองสูง เอาแต่ใจก็ได้นะ นิสัยของชาวราศีมิถุนนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอตอนนี้ ก็คือเรา เราสามารถดูแลตัวเองได้ เนาะ การที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่ง เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ ดูเลือกได้ นะคะ เรากำลังดูหรือเลือกได้ แต่มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ เข้ามาชอบคุณ หลายๆคนนะ คือค่อนข้างจะมี ค่อนข้างที่จะเนื้อหอม นะคะ มีไพ่ Lover มีความมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบคุณ นะคะ มาคุยทางเฟซ ทางออนไลน์นะคะ ทางแชทเนาะ หรือว่ามีคนรับตัว ดูเรามีเสน่ห์นะคะ มีสองไม้เท้าเราก็คุยกับเขานะ แต่ว่าเรายังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เท่าไหร่ สำหรับชาวราศีมิถุนเอง เขารู้สึกอย่างไร เขาก็อยากจะสานความสัมพันธ์ที่ดีกับเราในฐานะอาจจะเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในความรู้สึกเขาอาจจะมี อีกคนนึงนะ เขาอาจจะมีอีกคนนึงอยู่กับเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะ เก็บตัวก็ได้นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็เลยแบบค่อยเป็นค่อยไป เหมือนเขาก็ระวังเหมือนกัน ว่าเราอาจจะไม่แน่ใจกับเขา ไม่แน่จริงกับเขา ดังนั้นการคุยกันทุกวันเป็นสิ่งที่ดีในความคิดของเขา แต่จะให้ อ่า มากกว่านั้นไหม เขาก็ตัดสินใจอยู่ นะคะ เขาก็ตัดสินใจว่ามีคำว่า Emperor Emperor คือแบบ เขาเหมือนกับมีทั้งอัศวินไม้เท้า เหมือนกับส่งสารมาหาคุณทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็กำลังไต่ตองในการคบหากับคุณอยู่เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันเราก็คุยกับเขาอยู่ แต่เราอาจจะมีคนหลายๆคนให้เราเลือก จะให้เราตัดสินใจเร็วไหม เราก็ไม่ตัดสินใจ เพราะเรามีสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญก็คือเก็บ แล้วก็ยังเซฟตัวเองอยู่ ยังไม่มั่นใจ เอ้ย เขา มีใครหรือยัง เขา จริงจังกับเราจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเรากำลังลองพิจารณาลองใช้เวลาในการคบหาอยู่ คุยกันได้ค่ะ ในฐานะเพื่อน ในฐานะคนรู้จัก ในฐานะ อ่า เพื่อนร่วมหุ้น หรือว่าคู่ค้า หรืองานที่เกี่ยวข้องกันและกัน แต่ว่ามากกว่านั้นไหม มันก็ ไม่เด่นชัดในความสัมพันธ์นี้ เขาก็ยังไม่ เขาชอบเรานะ แต่เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือมี หรือเก็บ เก็บไว้คนเดียวหรือเปล่า เขาอาจจะโสดจริงนะคะ หรือบางทีเขาก็เก็บซ่อนความรู้สึกของเขาไว้ว่า เขาก็กล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ จะเลือกก็ ขอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ Emperor คือค่อนข้าง อ่า อ่า มั่นใจอยู่นะ แต่ก็ยังขอ ขอแบบ ยัง ยังคิดด้วยตัวเองนะคะ ยังใช้เวลาขอคิดอีกสักพักหนึ่ง แต่สำหรับเราเหมือนกับเรามีคนหลายๆคนที่เข้ามาชอบเนาะ ดังนั้นจะให้เรารีบตัดสินใจไปกับเขา มันก็ไม่นะ เพราะเขาก็ค่อนข้างทรงตัวเองอยู่เหมือนกัน ค่อนข้าง อ่ะ มีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ จะเข้ามาหาเราเร็วไหม เขาก็ไม่ เขาก็ดูเรา ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ก็กำลังคบหาคุยกันไปได้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์จะเด่นชัดไหม ก็อยู่ที่คุณสองคนที่จะ ตกลงนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็จะดี ยังไม่รีบเร่งนะคะ ยังไม่เร่ง เร่งรีบ อ่า นะ ยังไม่เร่งรีบที่จะตัดสินใจเร็วนี้นะคะ ยังเป็นเพื่อนกัน ยังสามารถคุยกันในเรื่องของงานจะดีกว่านะคะ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น ก็จะพัฒนาไปหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่คนสองคน คนหนึ่งไม่เปิดใจ อีกคนหนึ่งก็กำลัง อ่า ตัดสินอยู่ แล้วก็ค่อนข้างมีอีโก้ด้วยนะ เอาเข้าจริงๆก็ เอ้ย กลัวๆกันอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ขอไพ่เพิ่มนะคะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ หนึ่ง ไม้เท้า หก ดาบ ราชินี ดาบ ราชินี เหรียญ นะคะ อืม อ่า ราชาถ้วยนะคะ ไม่หมอนั่งคิด ราชาถ้วยหนึ่งใบนะคะ ไพ่แนะนำบอกว่าอาจจะมีการเริ่มต้น นะคะ อาจจะมีการเริ่ม อาจ อาจจะมีการเริ่มต้น หรือว่ามันเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องที่ ยัง ยังค้างคาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะมีเรื่องของครอบครัวค้างคาอยู่หรือเปล่า หรือว่าแฟนเก่าหรือเปล่า หรือฝ่ายชาวราศีมิถุนเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณหลายๆคนด้วยนะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ แต่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ เอ่อ อาจจะมีคลาคาซังกับความรักเก่าๆอยู่หรือเปล่านะ ดังนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้เราสามารถเป็นเพื่อนกันไปได้นะ นะคะ สานต่อกันไปได้ แต่ว่า เอ่อ จะพัฒนาหรือไม่ก็ใจเย็นๆไว้ก่อนเนาะนะคะ ยังไม่ชัดเจน แต่สานความสัมพันธ์ในเรื่อง อ่า ใน ในความคิดในเรื่องงานจะดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนะคะ หนึ่งถึงห้า เนาะ ระหว่าง หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ ก็จะมีแนวโน้มประมาณนี้นะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่าไปซีเรียสเนาะ สำหรับ อ่า บางท่านอาจจะตรงก็ เป็นแนวทางนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ตรงเลยแล้วก็เดินผ่านนะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอ มาด้วยกันก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ